안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Next YG Monster หรือว่า Monster วงใหม่ของ YG ที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นในอีกไม่นานนี้นะครับ ชื่อวงจริงๆ เป็นยังไงยังไม่มีใครรู้ แต่นี่คือปีศาจวงใหม่ อสูรวงใหม่ที่จะมาต่อยอดความปังของค่าย YG ในฝั่ง Girl Group ให้มากขึ้นกว่าเดิม วงน้องสาวของ Baby Monster นะครับ ล่าสุดนี้เนี่ยมีแฟนๆเขาเดาๆกัน แล้วก็มีการวิเคราะห์กันมาว่า 4 สาวของ Girl Group วงใหม่จาก YG Entertainment นั้นจะมี 4 สัญชาติไม่มีซ้ำกันเลยนะครับเขาก็เดาๆกันว่าเอ๊ะจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ทาง YG เขาเนี่ยจะเดินหน้าสร้างความเลิศให้มันจึ้งไปเลยกับการทำ Girl Group 4 คน 4 สัญชาติ เพราะก่อนหน้านั้นวง Girl Group ที่มี 4 คนนะครับอย่าง Blackpink เนี่ยก็มีลิซ่าหรือว่ารุ่นพี่ลิซ่าที่เป็นชาวต่างชาติ ส่วนที่เหลือ 3 คนจะเป็นชาวเกาหลีหมดเลย ดังนั้นถ้าหากว่าในตอนนี้ YG จะตีแบบ global เต็มตัวบุกหลายพื้นที่ด้วยกัน Girl Group 4 คนแบบ 4 สัญชาติก็น่าสนใจมากๆเลย เปิดตัวมาคนแรกเนี่ยเป็นชาวเกาหลีกันแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสาวออสซี่ก็ตาม แต่แฟนๆก็บอกว่าพื้นฐานแล้วเนี่ยน้องเอเวอรี่ก็คือสาวเกาหลี แต่ว่าอีก 3 คนล่ะจะเป็นใครกันบ้าง เขาก็เดากันไว้ว่าจะมีจีน 1 คนนะครับ ญี่ปุ่นอีก 1 คน แล้วก็ไทยอีก 1 คน รวมกัน 4 คน 4 สัญชาติพอดีเลย ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ member ไม่ซ้ำนะครับ ไม่ซ้ำสัญชาติ แล้วก็เป็นชาวต่างชาติ 3 คน ชาวเกาหลี 1 คน ตี K-pop ได้ ตีญี่ปุ่นได้ ตีไทยได้ แล้วก็บุกจีนได้อีก แล้วก็ไป global ได้ เพราะว่าทุกคนล้วนแล้วแต่ใช้ภาษาอังกฤษกันได้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วแน่นอน นี่คือความเลิศที่แฟนๆคาดเดากันไว้และอยากให้มันเป็นจริงขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของวงการ K-POP เลย ที่ในวงนั้นมี member 4 สัญชาติ ไม่ใช่วงที่มีชาวเกาหลีมากกว่าชาวต่างชาติ แต่ว่าในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่พลิกแล้วก็เขย่าวงการ ทุกคนคิดว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์กันมานะครับ และแฟนๆเนี่ยเขาก็ยังบอกว่านี่เนี่ยคือโปรเจกต์ Pink Punk ที่จะกลับมาอีกครั้งต่อยอดก่อนจาก Blackpink นะครับ ก็จะเป็น Pink Punk นี่แหละ Baby Monster คือ Monster ไปแล้ว ดังนั้นถ้าหากเด็กๆทั้ง 4 คนจะมาในคอนเซปต์ Pink Punk มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเหมือนกัน สาวๆ Pink Punk ทั้ง 4 คน และก็ 4 สัญชาติอยู่ในวงเดียว มันโคตรจะเลิศมันโคตรจะจึ้ง และมันเป็นอะไรที่ perfect มากๆ ทุกคนคิดยังไงบ้าง คอมเมนต์กันมานะครับ